ปลาเนี่ยเอาใส่ให้ได้ไหมเอาน้ำใส่นิดนึงแล้วก็เอาใส่อย่างเงี้ยพ่อมีเกลือแล้วแค่เนี้ยกินอย่างเงี้ยได้ไหม เพราะว่าเป็นคนไม่กินข้าวเย็นกลัวไม่อิ่มใช่
ปลาอย่างเดียว
ก็คือเอาน้ำใส่หน่อยนึงแล้วต้มให้มันสุกแค่เนี้ย
แค่นี้อ่ะ
ใช่แค่นี้แหละ
ไม่ต้องใส่อะไร
ไม่ต้องใส่อะไรพ่อมีเกลือที่บ้าน ค่ะขอบคุณมากนะพ่อกินไม่อิ่มเพราะว่า เป็นคนกินข้าวเยอะ
อิ่มหรือเปล่าข้าวนี้นะ
อิ่ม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 อยู่
ไม่เปิดดูสิ
อิ่มอยู่อิ่มอยู่มีมะม่วงอยู่ลูกนึง ปลานะใส่ตะไคร้กินได้อ๋ออันนี้ต่อชีวิตแน่ๆพ่อไม่ได้กินข้าวเช้า ไม่ได้กินข้าวเช้าแต่ตอนเย็นไม่กินไงก็เลยจะเป็นคนกินเยอะ เดี๋ยวจะให้ค่าแก๊สนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาหรอก
เหรอ สัก40 บาทได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวถามที่ข้าวพอหรือเปล่าดูหรือยัง
อ๋อเกรงใจเอาไว้กินเถอะเพราะว่า
บอกมีไม่เป็นไรเลยข้าวเยอะ
เอาไอ้สักหนึ่งทัพพีได้ไหม
เออได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาให้
เอา ค่ะ อ๋อ ต้มปลา ต้มปลากับข้าว บอกว่าข้าวพอไหมคือไม่พอขออีกสักทัพพีไหมเพราะคุณครูทานข้าวเยอะ อืม เดี๋ยวจะเอาถ้วยคืนนะแต่ไม่ล้างให้นะเพราะว่ามันเพราะ
ถ้วยไม่ต้องคืนก็ได้ทิ้งไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรที่บ้านเยอะ
ไม่ทิ้งแล้วมันใส่หมูได้เหรอ
ที่บ้านมันมีเยอะ
อ๋อพอซื้อมาบ่อยใช่ไหม
เออ
เอาอันนี้ไปทานเพราะว่าเป็นมะนาวลูกใหญ่เอา จิ้มเกลือกินนะ
จิ้มเกลือกิน
เออเออแต่
แล้วเธอมีกินหรือเปล่า
เขาบอกเปรี้ยวเอามาตั้งสี่ลูก
อันนี้เอาไปกินเธออยู่หลายวัน
เขาบอก อ๋อไม่เป็นไรเอากินเถอะ
เอาไปหรือเปล่าอยู่หลายวัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้ลูกพาไปช้อปปิ้งไม่เป็นไร จ้ะจ้ะโอเคขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะ